ค่ะ
และช่วงแรกๆสัปดาห์แรกเป็นไงช่วงที่ไปอยู่ข้างใน
เขารักษาในห้องข้างบนก่อนค่ะ7 วันดูอาการค่ะ
7วันคามดาว
ค่ะ
ถึงขนาดพันแขนพันขาไหม
ไม่ค่ะแค่ดูอาการค่ะ
ดูอาการ
ค่ะ
กินยาทุกวันไหม
กินทุกวันค่ะ
ยาเยอะไหม
ไม่ค่ะมี B5 แล้วก็ยากินข้าวอร่อยอย่างเงี้ยค่ะ
B5 คือยานอนหลับ
ค่ะ
ทำให้ยาเม็ดเหลืองๆใช่ไหม
เป็นเม็ดขาวค่ะ
อ๋อเม็ดขาวกินทีละเยอะไหมขอให้กิน
ไม่เยอะค่ะแล้วก็เม็ดสีชมพูค่ะ
แล้วหลับดีไหม
หลับดีค่ะ
กินแล้วก็นอนอย่างเดียว
ค่ะ
กินแล้วก็นอนอย่างเดียว
ค่ะ
โอ้ แล้วหลังจากนั้นก็เริ่มปรับตัวยาเหรอไง
ใช่ค่ะ
ใช้เวลา2 เดือน
2 เดือนค่ะ
รู้สึกว่าตัวเองดีขึ้นไหม
ดีขึ้นค่ะ
ดีขึ้น
ค่ะ
คือผมต้องอธิบายให้ฟังก่อนนะครับ สำหรับผู้หญิงคนนี้ที่ได้รับโอกาสจากผมหลังจากเมื่อเช้าที่แม่เขามาพบพามาหนึ่งแหละสิ่งที่ผมเห็นคือผมเห็นแววตาของผู้เป็นแม่เขาผู้บังเกิดเกล้า ซึ่งมีความทุกข์ใจ หลังจากที่ลูกยอมรับว่าผมคุยกับเธอรู้เรื่องนะครับน้องก็น่ารักนะครับคุยกันรู้เรื่องน้องก็ดูแล้วยิ้มแย้มแจ่มใสน่ารักสิ่งหนึ่งที่ผมอยากให้โอกาสครอบครัวเขาและให้กำลังใจ ก็อย่างที่บอกว่าอยากจะแยกปลาออกจากน้ำ หากเขายังกลับไปสู่สังคมเดิมๆที่อยู่ที่แถว
อุดร
อุดรธานี ซึ่งแม่ก็จะต้องเดินทางบินกลับวันพรุ่งนี้เนาะ
ใช่ค่ะ
และหนูก็คงต้องอยู่ตัวคนเดียวเพราะปกติเธออยู่กับ
ยายค่ะ
ยายยายเพิ่งเสียชีวิตได้2 สัปดาห์
2 สัปดาห์
แม่ก็บินมาเพื่อมางานศพยายหลังจากนั้นก็เกิดความทุกข์ใจกลัวลูกสาวเพิ่งผ่านการบำบัดรักษามาซึ่งร่างกายเธอดีขึ้น เกรงว่าจะกลับไปสู่สังคมเดิมๆไปเจอเพื่อนกลุ่มเดิมๆ ก็เลยเอามาฝากผม ผมก็คิดอยู่นานนะครับสิ่งที่คิดอยู่นานไม่ใช่อะไรนะครับหนึ่งแหละด้วยความเป็นส่วนตัวซึ่งผมไม่ใช่มูลนิธิ ผมไม่ได้มีอำนาจหน้าที่ในเพื่อที่จะมาทำการบำบัดรักษาและดูแลและที่สำคัญก็ไม่ได้มีงบประมาณมาเพื่อดูแลในส่วนนี้ แต่ที่ผมคิดมาโดยตลอดว่าก็อย่างที่บอกครับว่าหากใจของเขา อยากจะหักห้ามใจตนเองออกจากสภาพแวดล้อมในลักษณะดังกล่าวผมก็พร้อมที่จะเติมเต็ม อันไหนที่ผมจะสามารถช่วยให้สังคมเราลด มิติของผู้ติดยาเสพติดได้ผมก็พร้อมจะเต็มที่ก็เพียงเพื่ออยากให้สังคมมันดีขึ้น อำนาจผมไม่ได้มีอะไรเลยครับตำแหน่งผมก็กากๆเป็นแค่นายดาบที่รอรับคำสั่งให้เป็นบัตรหน้าที่ แต่ที่อยากจะทำได้ก็คือก็อยากจะทำให้แค่คนคนหนึ่ง ห่างไกลจากยาเสพติด ทำให้ครอบครัวหนึ่ง เขานอนหลับฝันดี ทำให้น้องคนหนึ่งมีสุขภาพจิตที่ดีขึ้นมีสภาพร่างกายที่ดีขึ้นภายใต้ในระยะเวลา อัน